ขั้นตอนที่ 3 คือลูบหน้าเลนให้เสมอกัน ตามไปดูขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ในการกำจัดข้าวดีดครับพี่น้อง ดินจะนิ่มทำให้รถวิ่งง่าย ไม่เปลืองน้ำมัน
หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการหมักย่อยสลายฟางข้าวนะคะกำจัดข้าวดีดข้าวเด้ง แล้วก็พวกหญ้าวัชพืชต่างๆ เพื่อที่จะให้น้ำ ท่วมฟางนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาติดตาม การย่ำฟาง แล้วก็ฉีด เทนเดอร์นะคะ เพื่อทำการหมัก ย่อยสลายฟางข้าวค่ะ ขั้นตอนของการกลับหน้าดินนะคะ หลังจากที่เรา ฉีดพ่นเทนเดอร์สารย่อยสลายฟางข้าวไปได้ประมาณ 5 วันแล้วนะคะ เราก็จะมากลับหน้าดินเพื่อที่จะเอาเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งที่อยู่ข้างล่าง กลับขึ้นมาข้างบนเพื่อทำการย่อยสลาย ต่อไปนะคะ
หลังจากกลับหน้าดินแล้ว เราก็หมักเทนเดอร์ต่ออีก 3-5 วัน เพื่อให้เม็ดข้าวดีดข้าวเด้ง ย่อยสลายไปฟางก็จะเริ่มเน่าเปื่อยเป็นปุ๋ยอย่างดี
สวัสดีค่ะ มะเหมี่ยวจุฑาลักษณ์พันฟ้าค่ะ วันนี้มะเหมี่ยวมาติดตามผลงานนะคะ ของชาวนาที่ใช้สารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราหมักสารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชทุกชนิดในนาข้าวแล้วนะคะ ประมาณ 10 วันนะคะ เราก็จะมาทำการย่ำ แล้วก็ลูบเทือก ชักร่องนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวหว่านข้าวนะคะ